เนี่ยครับ รถสามล้อ รถสามล้อไฟฟ้าครับ ใส่ตัวพ่วง นี่ครับ มีตัวพ่วงด้วยครับ คันนี้ขายครับ มีตัวพ่วง ตัวพ่วงยางตันครับ ยางมียางตัน นี่ครับ ตัวพ่วง ตัวพ่วงตัวนี้ถอดได้ครับ ถอดได้ครับ มีสลักถอด เนี่ยครับ ถอดได้ ตัวนี้มีสลักถอดเสียบเข้าไป ครับ ตัวนี้ ตัวพ่วงครับ ตัวนี้วิ่งได้ไกล 30 กิโลเมตร 30-40 กิโลเมตรต่อการชาร์จครับ 60 โวลต์ 20 แอมป์ครับ คันนี้มีหลังคา มีหลังคาด้วยครับ คันนี้ขายครับ 15,000 ครับ พร้อมตัวพ่วง ใครสนใจติดต่อมาที่เบอร์ 0926034563 ครับ มีที่เหน็บโทรศัพท์ ควบคุมด้วยรีโมทได้ รีโมทกุญแจได้หมด นี่ครับ เวอร์ชั่นครบครับ ถอยหลังมี กันสะบัด ตัวนี้ แต่ไฟหน้ามีครบครับ มีหลังคาครับ ขี่สบายตัวนี้ ใครสนใจติดต่อมาได้ครับ 15,000 ครับ ราคาคันนี้พร้อมตัวพ่วง เนี่ย แรงครับคันนี้ ทำความเร็วได้ 40 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ครับผม แต่สนใจติดต่อได้ครับ สอบถามได้ มีที่เก็บของครับ ที่จะชาร์จ มีตัวชาร์จให้พร้อมครับ มีปลั๊กพร้อมครับ โอเค สนใจติดต่อมาได้ครับ สนใจติดต่อเข้ามาได้ครับ คันนี้ เบอร์โทร 0926034563 ครับผม ขี่สบายครับ คันนี้รับรองได้ นะครับ แค่นี้ครับ ติดต่อสอบถามได้ครับ ครับ สวัสดีครับ กดไลค์ กดแชร์ด้วยครับ